ยงดีๆ คุณภาพเยี่ยมนะครับผมเตรียม F ได้เลยนะคะเรามีเยอะแยะใครจะต้องการขาไม้นะครับผมใครอยากจะต้องการสายแจ็คเราก็มีนะคะ
เอ้ยอ่านคอมเมนต์ด้วย
มี สายแจ็คมาไหมครับแจ็คมาแม่มึงสิ
เอาไอ้แจ๊ค
กูขายของนะมึงบ้าหรือเปล่ามึงวิ่งอะไรตลกกับมึงนะ
เดี๋ยวมึงไปด่าลูกเพจเขาทำไมเล่า
เป็นวิธีการขายหนูยิ่งด่าคนยิ่งชอบ
อ๋อเออเอองั้นด่าโคตรโคตรแม่มาเลยเอา
อ่านี่แล้วก็ของของเรานะคะอยากจะได้ลำโพง feel ไหนอยากได้ลำโพงย่านไหนแล้วแต่คุณจะเลือกเรามี support ให้กับคุณทุกทุกท่านเลยนะคะอ่ามีย่านลาดพร้าวไหมลาดพร้าวพ่อมึงสิ
มึงไปด่าเขาอีกแล้ว
นี่มึงอย่ามาเกลียนนะกูบล็อกเลย
เฮ้ยจะไปบล็อกให้คนยิ่งน้อยอยู่
ฮะ
มึงบล็อกทำไมล่ะใครจะมาซื้อกูล่ะ
เดี๋ยวมันก็ทำเฟซใหม่มาตามหนูดูเพจหนูเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้
ใช่พวกนี้
ด่ายิ่งตามอีกเหรอ
ยิ่งด่ายิ่งตาม
เออเหมือนเมียมึงเลยอ่ะ
เออเออ ไม่มีเมียไปกระเทย
อ๋อเออโทษโทษ
บ้าหรือเปล่าเออไม่อยากได้ไหมอ่า
เออ เออไม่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 
อยากได้ไมค์ตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เป็นยี่ห้อชัวร์นะตัวนี้ชัวร์แน่นอนเพราะชัวร์เนี่ยคุณภาพของไมค์ชัวร์นะครับบอกเลยว่าทนจริงๆอันนี้ confirm ไมค์ตัวนี้ดีมากไมค์พี่ลมพรมีไหมครับพี่ลมพรพ่องสิ กูเป็นเวลาตลกกับมึงไหมเนี่ย ฮะมึงบ้าหรือเปล่าเออ
มึงมึงด่าเขาแรงไปเปล่า
แรงพ่อมึงสิ
มึงด่ามันนี่โทษโทษ
เออโว้ย